คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอข้อมูล ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านมาดูหนังสือสมหวังกันนะครับปกสมหวังในงวดนี้ 4 5 6 7 8 เด่น2ตัวให้8กับ7ครับของเก่าเมื่อที่ผ่านมาเข้าตรงนี้ครับ กับตัวนี้8 9 8ในงวดนี้ครับ อาจารย์ เพชรบุรพา 5 7 ตัวเดียวให้ 7 จับคู่ก็มีตามนี้นะครับ อาจารย์พลอยไหม 1 3 7 8 ดึง 1 กับ 3 ชุด 1 1 1 3 1 7 1 8 3 1 3 3 3 7 3 8 หลักร้อย 5 6 9 เด่นล่าง 0 2 5 8 ดึง 5 กับ 0 0 0 0 2 0 5 0 8 5 0 5 2 5 5 5 8 ด้านล่างขวัญใจคนอยากรวย 8 กับ 3 ตัวเดียวให้ 8 8 1 8 4 8 5 3 4 3 5 3 8 ครับ ชุด 7 8 4 3 8 5 9 3 4 วันที่ผ่านมาอาจารย์เพชรบุรพาไม่เข้านะครับ อาจารย์พลอยไหมเข้าตัวเด่น 8 7 8 ลงล่างครับ ส่วนอาจารย์ธีรชนเข้า 2 ตัวเลยครับ ท่านขวัญใจคนอยากรวย ดึง 8 นี่งวดนี้ครับ ต่อไปมาดูอาจารย์พีระชัย อาจารย์พีระชัยเด่น 8 กับ 9 เหนือใต้ ดึง 8 อย่างนี้น่าจะนั่นกว่าเนาะ 80 82 83 87 90 92 93 97 88 99 อาจารย์แก้วเพชร บนก็ได้ล่างก็ดี 5187 51 53 54 58 13 14 17 18 83 84 86 87 8 4 3 4 6 4 7 4 9 อาจารย์พีรชัยงวดที่แล้วเข้า 8 ครับ มีชุด 78 พอบอกว่าเป็น เหนือใต้ครับ อาจารย์ข้าวแก้วเพชร มีชุด 87 ก็บนก็ได้ล่างก็ดีเหมือนกันครับ ชุด 78 ส่วนอาจารย์เอกชัยไม่เข้าครับ ต่อไปมาดูอาจารย์จากบ้านบัว 5184 ถึง 4 กับ 5 ชุด 1458 นำ 1458 จับคู่กันเองครับ ส่วนอาจารย์วิสิต 0 1 2 6 ดึง 1 กับ 6 นำ 0 1 2 6 จับคู่กันเองครับ ต่อไปเป็นเลข วิจารณ์หวยเด็ดระหว่างอาจารย์เกรียงไกรกับอาจารย์น้อยบ้านไผ่ครับ169 357อาจารย์น้อยบ้านไผ่357ดึง2ตัวมาตัวได้1กับ5คู่ชุดก็มี1 3 1 5 1 7 5 3 5 6 5 7 6 1 5 9 1 9 5 7 6 1 7 9 5 3ครับ ของเก่า ของอาจารย์ติด8นะครับตัวเด่น จับคู่ไม่เข้านะครับ อาจารย์วิสิต ให้ชุด 7 8จะลงล่างครับ ส่วนระหว่างอาจารย์เกรียงไกรกับอาจารย์น้อยบ้านไผ่เนี่ย ปกติจะไม่ผิดง่ายๆนะครับ แต่ก็ดึง3กับ7ไปลงล่าง ปกติอาจารย์น้อยบ้านไผ่กับอาจารย์เกรียงไกรนี่ จะเข้าบนตลอด วันนี้ไม่น่าผิด อาจารย์ทานตะวัน 3 3 4 5 7 8 ดึง5กับ8 5 3 5 4 5 5 5 7 5 8 8 3 8 4 8 5 8 7 8 8 ชุด3ตัวก็มี 853 354 455 357 858 783 784 485 587 388 ครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นอาจารย์หมอสัน อาจารย์หมอสัน ให้วิ่งบน7ตัวเดียวครับ 71 75 76 172 175 176 ส่วนล่างให้วิ่ง1ตัวเดียวก็มี 12 15 16 ครับ อาจารย์สิงห์ขนองนา เด่นเหนือ 6 3 9 0 ดึง 6 ดึง 3 6 ก็มี 60 64 68 69 3 ก็มี 30 34 38 39ของเก่าติด8ตัวเดียวครับ อาจารย์หมอสันก็ติด8มีชุด89ครับ อาจารย์สิงห์ขนังนองนาก็มีชุด98งวดนี้นะครับ ต่อไปมาดูอาจารย์สมหวัง 1 2 3 6 8 ดึง 1 กับ 3 นำ 1 2 3 6 8 มาจับคู่กันเองครับ ส่วนด้านล่างเป็นโครงสร้างบนมี 1 5 6 7 ก็นำ 1 5 6 7 มาจับคู่กันเองครับ ด้านล่างมุมนี้เป็นอาจารย์โชครังสรรค์ เด่นบน 0 2 6 7 9 2 6 9 2 0 2 6 2 7 9 7 6 0 6 7 6 9 9 0 เด่นล่างก็มี1 2 3 6 8 1 2 1 3 1 6 1 8 6 1 6 2 6 3 6 8ส่วนมุมนี้เป็นหลักสิบของอาจารย์ชาริติ1 4 5 1 1 1 4 1 5 1 6 4 1 4 4 4 5 4 6 5 1 5 4 5 5 5 6ครับ นี่คืองวดที่ผ่านมา อาจารย์สมหวังผิดนะครับ มาจุดเข้าตรงนี้78จะไปลงล่าง อาจารย์โชครังสรรค์ติด8อาจารย์ชาริติเป็นหลักสิบ038จะไปเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยครับ มีชุด89ดูอาจารย์สมหวังเลขล่างครับ0 2 3 5 9ดึง2กับ9นำ0 2 3 5 9ไปจับคู่กันเองครับ ตรงนี้เป็นอาจารย์อนันตชัย หลักสิบมี1 2 3 4หลักหน่วย5 6 7 8ดึง1ดึง4ครับ15 16 17 18 45 46 47 48ครับ ส่วนตรงนี้เป็นเด่นเลขล่างครับหลักสิบล่างมี0 1 6 9หลักหน่วยล่างก็มี3 4 7 8ดึง1กับ6 1 6ก็มี13 14 17 18 63 64 67 68ครับ ส่วนตรงนี้อาจารย์รุ่งโรจน์1 กับ 7 1 3 1 4 1 6 1 7 7 3 7 4 7 6 7 7 6 1 3 6 1 7 3 7 4 3 7 6 ครับ ส่วนมุมนี้เป็นอาจารย์น้อยบ้านไผ่ 3 5 7 7 3 7 5 7 6 7 7 2 7 3 2 7 5 2 7 6 2 7 7 ครับ อาจารย์สมหวังวันที่ผ่านมา อันนี้เป็นเลขบท ติด7ครับ อาจารย์อนันตชัย ติด7 8ล่าง อาจารย์น้อยก็ผิดนะครับอาจารย์รุ่งโรจน์ มี9ต่อไปมาดูอาจารย์วันดี อาจารย์วันดีบ้านดอนยาง อาจารย์วันดี2 3 7 8ดึง7กับ8 7 2 7 3 7 7 7 8 8 2 8 3 8 7 8 8ชุด3ตัวก็นี่ครับใหญ่ตัวใหญ่ไม่อ่านครับ ส่วนเลขล่างก็1458นำ1458จับคู่กันเองครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นอาจารย์ทานทิพย์ เด่นบนให้5กับ8เด่น5 5 1 5 3 5 5 5 8 8 1 8 3 8 5 8 8ครับ ตรงนี้เป็นเลขล่าง1กับ6ตัวเดียวให้1 1 2 1 4 1 7 1 8 6 2 6 4 6 7 6 8 เข้ามาเข้า8กับ9ครับเข้า2ตัวเลยครับมีชุดด้วยครับ เลขล่างเข้า7จันทร์ทับทิพย์ ให้8บน ต่อไปมาดูอาจารย์อิทธิฤทธิ์ อาจารย์อิทธิฤทธิ์ดึง1กับ4ตัวเดียวให้4ส่วนมุมนี้เป็นอาจารย์ทิพย์0579ดึง9กับ7 90 95 97 70 75ส่วนเลขล่างก็มี1 2 3 5ดึง1กับ3 1 2 1 3 1 5 3 2และ35ครับ กลุ่มดวงดาวนำโชค1กับ2บน10 12 13 14 20 23 24 25 7 1 0 3 2 4 3 2 5 7 1 4เลขล่างก็มี3 4 5 6เด่น3กับ6 3 3 3 4 3 5 3 6 6 3 6 4 6 5 6 6ครับ อันนี้ของเก่าที่ผ่านมาอาจารย์อิทธิฤทธิ์ ติด8อาจารย์ทิพย์ก็ติด8กลุ่มดวงดาวนำโชคปกติจะเข้าบนตลอด วันนี้ไปลงล่างครับ เลขล่างก็มี7ต่อไปมาดูกำลังเลขเด่น 13578 ดึง 135 ตัวใหญ่ไม่อ่านครับผม มาดูอาจารย์เอียดห้อยยอดให้4กับ5ดับบน9ดับล่าง9 40 41 42 46 47 48 50 51 52 56 57 58ครับ งวดที่ผ่านมาติด9ตรงนี้ไม่เคยผิดงวด ปกติไม่ผิดครับเข้าตลอด ส่วนมากจะเข้า2ตัวด้วย แต่งวดนี้ผิด อาจารย์เอียดห้อยยอด เข้า8มีชุด89ด้วยครับ อันนี้ของใหม่นะครับ ต่อไปมาดูปกหลังครับ ให้1กับ7ตัวเดียว1 8 1 7 1 2 1 3 1 4 1 7 7 2 7 3 7 4 7 5นี่ของเก่านะครับ ปกติจะเข้าบนตลอดไม่งวดที่ผ่านมาไปเข้าล่าง เลข ปกตรงนี้ครับ เดินบนดีดีมาก ส่วนตรงนี้ก็เป็น ชุดโต๊ะเล็ก26ชุด งวดนี้ขอเพิ่มเป็นอีก1ชุดครับปกติจะให้25ชุด ไม่ค่อยมั่นใจก็เลยเพิ่มเป็นอีก1ชุด ชุดโต๊ะเล็ก ติดมาแล้ว4งวดนะครับ นำมาเป็นเลขเด่นได้นะครับ เลขเด่น2ตัวบนนะครับ ท้ายคลิป ผมจะวางเลขสรุปเอาไว้ทุกเล่มนะครับ ของหนังสือทุกเล่มจะมี เลขสรุป มีชุดโต๊ดเล็กมั่ง ชุด2ตัวบนมั่ง ชุดโต๊ด3ตัวมั่ง และนี่เป็นงวดที่ผ่านมาครับ มี 25 ชุด บอกว่ามา2คู่แต่ว่า มาคู่เดียวเพราะว่าเลข มาไม่ครบ3ตัว ออก898ครับ และนี้ก็เป็น ชุดโต๊ะเล็กงวด 16 ตุลา 696 มีชุด 96 ครับ อันนี้ไม่ได้แก้นะครับ เป็นรอยเขียนซ้ำนี้ ขีดเป็นแผ่นแรกแผ่น ที่ทำมาเลยครับ เข้าไปดูย้อนหลังในหนังสือได้ครับ แผ่นเดียวกันนี้เลยครับ วันนี้มี 23 ชุด วัน 69 นะครับ ต่อไปมาดูงวดวันที่ออก 978 หรือ 987 เนี่ย 9 อะไรนะ 978 มา2คู่ครับ ตัวเล็กมา2คู่ อันนี้ก็ไม่ได้แก้เหมือนกันครับ เขียนซ้ำมันจะออกทุกทีครับ งวด 64 ก็เหมือนกัน ส่วนงวดที่ออก 64 ที่ 46 ผมไม่ได้เก็บกระดาษเอาไว้ 646 ผมไม่ได้เก็บกระดาษเอาไว้ ก็เลยไม่ได้มีตัวอย่างให้ดู ใครอยากจะดูก็เข้าไปดูใน ย้อนหลังเอาครับ ย้อนหลังของงวด ที่ออก 646 ครับ สำหรับงวดนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ